เอ้ยแต่มันมันเริ่มเย็นๆอยู่นะ ใช่ไหม อากาศเป็นไงบ้าง
ข้างนอกยี่สิบแปดองศาเลย
โอ้ยี่แปดเอง คุณแอนไปแสดงที่ไหนคะ อ๋อ เชียงรายค่ะ จะรอถึงวันที่พี่ งานพ่อขุนเมงรายใช่ค่ะ มาไหมคะ คุยกับต้องแฝดยัง โทรหาก็ไม่คุย ไม่คุยด้วยหรอก
พี่ยังไม่ได้โทรหาเลย
นะ โอ้ยเขาจะเขาลืมแล้วมั้ง
<laughs>
เดี๋ยวโทรก่อนสามทุ่มแล้ว รถติดมากนะคะ งานพ่อขุนได้เลยค่ะสี่ทุ่มโอเค วันนี้มาสมัครเป็น เอฟ ซี ครับ หนูโดนตกฮะหนูโดนตกมาจากไหนอะคะ พรประภา ไปอยู่ไหนมา เจอกันที่ร้านชาบูไม่กล้าเอาทักได้ค่ะ คุยกับแม่หน่อย เอาหลับ
แม่คนหนึ่งหลับแล้วหลับไป
อีกคนนึงอ่ะ
คนหนึ่งหลับแล้วแม่
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่หลับเลย
อ๋อคนนี้ยังไม่หลับอ่ะคุยกับแม่คนนี้
ไม่ใช่เมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาลืมตาอยู่นะ
อ่ะเขาลืมตาดูเฉยๆ
หรอ
อ่าอ่ะคนนี้ก็อ่ะคุยกับแม่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะที่รัก
เฮ้ยมัน
<laughs> สวัสดีค่ะแม่
เห็นนี่ใครอ่ะ
นี่
เฮ้ยลุงมดลุงมดมีอะไรอ่ะ
มีพวงมาลัยด้วย
มีอะไรอ่ะ
ลุงลุงมดเอาอะไรมาให้หนูอ่ะ
โอ้โหมาลัยหมักอะไรอ่ะเอาดูสิเอาจับดูจับดูน่าจะไปกวยพี่พลอย
เออ
หนูไม่ไหวอ่ะ
หนูไม่ไหว
อ๋อหนูไม่ไหวอ่ะ
อันนี้นั่งตรงนั้นอ่ะ
เอาหนูหนูง่วงเหรอ
เอาเสียบ หนูง่วงนอนแล้วอันนี้กับป้าเหมียวยังอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
อ๋ออ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้อันนี้
อันนี้มาเที่ยวเหรอ
ที่ทำเล็บเมื่อวาน
เออ
อันนี้อันนี้มาแก้บนหนังไงแก้บนหนัง
อ๋อดีดี
อันนี้เหงา
พี่
เอาพี่ที่ไหนน่ะ
พี่สั่งเขาแล้วอยู่เชียงรายค่ะ
โอ้ยหนาวมากไหมเชียงรายอยู่ไกล
ไม่หนาวไม่หนาว
หนาวหนาวบ้านเขาหนาวกว่ากันเนาะ
เป็นคนเหนือสองวันแล้ว
เจ้าระวังตกอู่นะคะคนหนึ่งนะคะหัวปีไอ
ว่าเอามาเลยเอามาเลยค่ะนอนแล้วแหละไม่คุยด้วยหรอกหนูไม่ไหวอ่ะ
หนูไม่ไหว
วางไปเหรอ
พี่แจ๊
อะไรนะลูก
อยากกินมามัม
เอามามัมเหรอ
บอกแม่เอาให้สิ บอกเอาให้สิบอกแม่เอาให้สิ
มันมันเป็นกระดูก
มันเป็นคนดู
มัน มันมันเป็นก้ามันเป็นมันเป็นกระจก
อ๋อมันกระจกเหรอ นี่แม่ไลฟ์สดอยู่ พี่ๆคิดถึงหนูนะ
เอาเหรอ
ค่ะ
เราก็ไม่เราอยากไปได้เลย
ฮะ
ฮะเออหนูหนูทำอะไรอ่ะ
อะไรหนูจะทำอะไร
ไปได้เลย
หยิบไม่ได้
หนูหยิบไม่ได้เลยอ๋อหยิบไม่ได้ก็หนู
อ๋อหยิบไม่ได้
น้องอยากอยากกินมามัม
ไม่ อ๋อกินมามาเอาร้องเพลงให้แม่ฟังก่อน
อืม เอาร้องเพลงให้แม่ก่อนก่อนที่เฉิบก่อน
<laughs>
แอนอรดีก็ได้ เอาแอนอรดีก็ได้ เดินตาม ฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่ง
ให้ทายว่าน้องอะไร
ขอวอนปู่ใหญ่ซัมสูง
น้องอะไรคะที่ร้องอยู่นี่เอ้ยที่ที่พูดอยู่เนี่ยน้องอะไรคะ
บอกก่อนนะแม่น้องอะไรบอก
หนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องจะข้อ
น้องเพชรเหรอคะ
น้องเพชรง่วงแล้วแม่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ แม่อยากหอมแก้มนะ
เอ้ยอยากหอมแก้มเหรออ่ะจุ๊บ
เอาไม่หายไปแล้ว
ไม่หายไปแล้ว
ไม่หายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ จุ๊บไปยัง จุ๊บแม่ยัง จุ๊บ
รักไหม
จุ๊บรักไหม ฟังเสียงจุ๊บลูก
อืม
เงื่อนน่ะรักแม่ไหมลูก
อืม รักแม่ไหม รักแม่เท่าไหน
เอา
ว้า
งอ ลุงมดมีขน